พักแป๊บ ไปงานครับอาจารย์ที่นี่อากาศดีมากพวกเราขอพักที่นี่ได้ไหมครับ ได้อยู่แล้ว เจ้าเหนื่อยใช่ไหมล่ะ พระเจ้ารบมามากพอแล้ว เจ้าช่วยข้ามาเยอะมาก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พระเจ้าคอยเป็นคอยสนับสนุนให้ข้านะ แต่ว่าไปมีอะไรบ้างล่ะ ไม่มีอะไรหรอกครับที่นี่ไม่ค่อยมีเจอศัตรูโอ้ท่านวันนายมาดูนี่ดีกว่าว่า มันดูเสียๆขอตัวก่อนนะครับ ไหนดูหน่อย เครื่องเป็นอะไรไม่สัญญาณมันบกพร่องเอาไม่จานเจไดตายล่ะงง คำสั่งที่66กำจัดเจไดซะ คำสั่งที่66ย้ำอีกทีกำจัดอาจารย์เจไดซะ ทำไมอ่ะ เราไม่อยากจัดการเขาเป็นคนดี เขาเพิ่งให้เราพักที่นี่โดยที่เขาไม่บอกว่าให้เรารีบไปด้วยซ้ำอ่ะ เราจะย้อนภาพไปแกว่าเขาเป็นคนไม่ดี โอ้ยปืนหยิบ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  แกโดนจับแล้ว เฮ้ยอย่าทำอะไรชัด อย่า อย่าทหารคน ระวัง ไม่ใช่เขาเป็นคนเลว เฮ้ยปืนอย่า กูโชว์พาคนเดียว อย่าเสือกโอ้ย ไม่มันไม่จริงอาจารย์เขาเป็นคนดีอ๋อ มันใช่ แต่ตอนที่เขาช่วยทหารไหมล่ะตอนที่ทหารเจ็บอะปังปังระวังระวังว้า เจ็บแล้วพอทหาร เจ้าพักตรงนี้ละเดี๋ยวข้าจัดการเองไม่ใช่อย่างนั้นเขาเป็นคนไม่ดีต่างหากล่ะ ว้า ฮ่าพอดีเลยอ่ะเป็นโรคประกันให้หน่อยนะเหนื่อยจริงๆที่ต้องมารับกระสุนพวกนี้ โอ้ สรุปเขาเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอใช่เขาเป็นคนไม่ดี ดังนั้นเจ้าจัดการมัน อาจารย์เจไดมันคนไม่ดีใช่เขาเป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนไม่ดีเขาให้พวกเราเป็นโรคป้องกันเขาไม่เคยมองพวกเราเป็นคนดี เขาแหละเป็นคนไม่ดี ข้าผิดอะไรอ่ะ